สวัสดีครับ อยู่กับช่องยิ้มสดใสนะครับ หลังจากที่ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะครับ ก็มันมีช่วงหนึ่งที่มันน่าเบื่อมันไม่อยากจะทำนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ออกไปหาบอนนาเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ มันหายากแล้วครับ เพราะตอนนี้มันแล้งนะครับ แล้งก็ทำให้บอนตาย ก็ไม่มีที่หาบอนนานะครับและอีกอย่างคือ บอนนามันด่างใบเดียวมันก็ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ก็เลยไม่อยากจะ เอามาขายนะครับ เมื่อก่อนที่หาขายเพราะว่า เห็นความสวยงามของเขา แล้วพอดีว่าเราไปโพสต์ในเฟซมีคนสนใจ เขาก็เลยมาขอซื้อ เราก็เลยขาย แต่เราที่เราขายไปเนี่ยคือเขาจะ รู้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า น้องล่าไม่เคยโกหกนะครับ บอกเขาตลอดว่าบอนของเราเนี่ยมันยังไม่เสถียรนะครับ มัน ด่างใบเดียว ถ้าลูกค้าซื้อไปลูกค้าจะต้องไปลุ้นด่าง อันนี้ สองฝ่ายตกลงกันเข้าใจนะครับ ไม่มีโกหกแน่นอน ก็พอมาช่วงหลังๆเนี่ยกรีดยางด้วยอะไรด้วยทำหลายอย่างมันก็เหนื่อย เวลาที่จะออกไปหาบอนมันก็ไม่มีนะครับ ก็ กรีดยางเป็นหลักเลยตอนนี้นะครับ ก็นี่ครับน้ำพักน้ำแรงของน้องล่านะครับ ที่ทำมานะครับ กรีดยาง ซื้อต้นไม้ ใครจะว่าบ้าก็ ว่าครับ เพราะว่าเรามี ความรักความชอบที่จะปลูกโคโลคาเซียนะครับ คือตั้งแต่หาบอนนามาเนี่ยก็เริ่มศึกษา พวกโคโลคาเซียนะครับ ตัวไหนที่น่าเก็บน่าเล่นนะครับ ก็ตัวนี้นะครับได้มาในราคาที่แรงอยู่เหมือนกันครับ ตอนนั้นก็ราคาอยู่ ที่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 เลยทีเดียวนะครับ ที่น้องลาได้มาก็ แพงอยู่ ประมาณนี้นะครับ ก็มีหลายตัวนะครับที่ได้มาในราคาแพงๆนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ราคาไม้มันก็เริ่มจะลงแล้วครับ เทขายกันส่วนมากนะครับ ประมาณว่า เทขายในราคาถูกๆนะครับ ถ้าใครมีงบนะครับ แล้วยังเป็นสายสะสมอยู่ที่ว่าเลี้ยงไว้ดูเล่นไม่ซีเรียสเรื่องราคานะครับ ไม่ซีเรียสเรื่องราคาขาย ก็สามารถเก็บสะสมได้นะครับ ตอนนี้ราคาก็เริ่มลงครับ มีฟาโรห์ครับ ฟาโรห์นี่ลงหนักมากนะครับ แบบ ถึงขั้นขนาดขายข้อฟาโรห์เนี่ย200ก็ยังมีนะครับ ตอนนี้นะครับ แบบ โอ้โห ฟาโรห์นี้ คุณค่าของ ฟาโรห์นี่หายไปหมดเลย แต่ว่าสำหรับสายสะสมก็เป็นที่น่าดีใจนะ เพราะว่าเราจะได้เก็บนะครับ ไม่ซีเรียสเรื่องราคา ไม่ซีเรียสเรื่องที่ว่าเขามีลูกขึ้นมาแล้วเราจะขายราคาเท่านั้นเท่านี้ ราคาลงแล้วเราซื้อต้นเขามาแพง เราจะขายยังไงแบบไหนนะครับ ก็ อย่าไปซีเรียสมันครับสำหรับคนที่ เลี้ยงสะสมเอาไว้ดูเอาไว้ชมเองนะครับไม่สนใจเรื่องราคานะครับ ก็ตอนนี้ถูกแล้วก็รีบฉวยโอกาสนะครับรีบเก็บสะสมทุกตัวที่มีนะครับราคาก็ไม่แรงเหมือนช่วง ปลายปีที่แล้วนะครับ ราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วนะครับ ช่วงก่อนปลายปีเนี่ยราคาแรงมากน้องลา อยากได้ตัวที่น้องลาอยากได้คือโมจิโต้นะครับน้องลา กรีดยางนะครับเก็บเงินได้ต้นนี้มาต้นหนึ่ง ต้นนี้นะครับ แล้วก็อยากได้มิลกี้เวย์นะครับแพงมาก ถึงขั้นอยากจะจองเขาไว้เลยแต่ว่า คือเราก็ต้องดูงบประมาณตัวเองเราด้วยเราไหวไหม น้องล่าไม่ไหวน้องล่าก็เลยปล่อยมิลกี้เวย์ไปก่อนตอนนี้มิลกี้เวย์น่าจับต้องมากนะครับราคาแค่ 3,000 ถึง 4,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ2ใบนะครับ ก็กำลังจะเก็บเงินซื้ออีกนะครับ ซื้อเอาไว้เพราะว่าเราชอบนะครับ ไม่ซีเรียสเรื่องการขายนะครับ ยิ่งราคาถูกเราก็ยิ่งชอบเพราะสายสะสมอยู่แล้ว ถามว่าหวังขายไหมก็หวังจะขายแต่ถ้าราคาถูกอย่างนี้เราก็สามารถเก็บออกมา เลี้ยงเองก่อนตั้งแม่ไปเรื่อยๆมันมีขึ้นได้มันก็มีลงได้มันก็ เป็นปกติของการตลาดนะครับ สักวันมันอาจจะทะยานขึ้นมาอีกก็ได้หรือไม่ก็ ราคาคงที่ก็ยังมีคนหาซื้อหาเล่นกันอยู่ เราก็สามารถเก็บได้นะเพราะว่ามันเริ่มถูกแล้วนะ ก็มีหลายตัวที่น้องล่าได้มานะครับบอนในญี่ปุ่น นี่บอนในญี่ปุ่นลายสวยๆเลยครับ น้องล่าได้บอนในญี่ปุ่นมา ออกลูกให้แล้วนะครับนี่อันนี้คือลูกของเขานี่ใบนี้คือลูกของเขา นี่ ลูกของบอนในญี่ปุ่นนะครับ ใบนี้แบบ แบ่งลายแล้วก็ฮาร์ป ไอ้ที่ฮาร์ปนี่คือใบจะไหม้นะครับเพราะว่ามัน เป็นใบฮาร์ปใบสีเหลืองจัดมันก็ไหม้แดด ง่ายนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ให้ ลูกมาแล้วหนึ่งต้นนะครับแล้วก็ ต้นแม่เขาเนี่ยยังไม่โตเท่าไหร่เลยแต่ว่าเขาให้ลูกไวมาก นี่ อันนี้ใบต้นแม่ คือสวยมากครับบอนนาญี่ปุ่นเป็นอะไรที่น้องล่าชอบอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า สีลายเขาออกมาไม่ซ้ำกันมีให้ ดูให้ลุ้นตลอดครับว่าเขาจะออกมาแบบไหนลายไหน การที่เรามานั่งดูต้นไม้ที่เราซื้อมาด้วย ความสุขนะครับมันก็เพิ่มความสุขทางใจของเราอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ มีความสุขดีครับดูต้นไม้ อันนี้ก็เป็นเอื้องนะครับเอื้องที่ ตอนนั้นน้องล่าได้มา300 กว่าบาท น้องล่าเพิ่งมาหาวิธีชำเพิ่งมาดูใน ที่เขาชำเอื้องว่าเขาชำแบบไหนน้องล่าก็ได้ ตัดออกมาชำ ตอนนี้ก็กำลังโตสวยๆ ทุกวันน่ะน้องล่าจะต้องเข้ามาในคอกต้นไม้ของน้องล่านะครับเลี้ยงแบบขังคอกเลยกันไก่ ไม่งั้นไก่มันก็จะกินของเราหมด ต้นนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็น Black Magic หรือเปล่าแต่ว่าไม่น่าใช่ เพราะ Black Magic มันใบมันจะ ไม่เหมือนกันอ่ะ อันนี้มัน ใบหนากว่า ส่วนอันนี้เป็น Black Magic นะครับนี่ ของแท้ Black Magic แต่อันนี้เป็น Black Magic กลาย นี่ ติดด่างติดกลายแบบนี้นะ Black Magic กลาย Black Magic มันจะใบบางแต่อันนี้มันจะใบหนากำมะหยี่เลย ใบแบบกำมะหยี่หนาหน่อยแล้วใบใหม่ของเขาจะสวยมากนะเวลาออกมาใหม่แทงมาใหม่ เวลาที่เขากางอ่ะเขาจะมีความเหลือบ ความเขียวอ่อนแล้วขอบสีออกจะม่วงๆอยากจะแง้มดูจังเลย ยังไม่บาน ตอนนี้ก็ให้ไหลมาต้นนี้ซื้อ ต้นนี้ไม่ได้ซื้อนะครับต้นนี้แลกเปลี่ยนกันกับ เพื่อนใน Facebook นะครับ แลกเปลี่ยนกันมา ให้ไหลมาแล้วครับ2ไหล นี่ก็เป็นเลมอนไลน์ที่ได้มานะครับ เลมอนไลน์ราคาก็ไม่แพงนะครับที่ได้มา จะแพงพวก โมจิโต้ฟาโรโครัล แล้วก็บอนนาญี่ปุ่นได้มาแพงหน่อยช่วงนั้นแต่ช่วงนี้ราคาลงหมดแล้วนะครับสามารถตามเก็บกันได้นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับ นี่ เดี๋ยวจะหยิบให้ดู ตอนที่น้องล่าได้มานะครับ ก็ไม่ทราบว่ามัน ต้นอะไรเหมือนกันคือมันมากับดินของเลมอนไลน์นะครับ น่าจะเป็นเมล็ด ของอะไรสักอย่างนี่แหละ คิดว่าน่าจะเป็นเมล็ดมิโดริหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ว่ามันโตไวมากนะครับมันมาแบบมีใบเดียวแทงขึ้นมานิดเดียว ที่แรกคิดว่าเป็นหญ้าก็กะว่าจะถอนทิ้ง เอ๊ะแต่มองไปมองมาใบมันด่างนะครับแล้วก็มัน ใบมันคล้ายๆบอนด้วยก็เลย เลี้ยงไว้ดูก่อน ปรากฏว่ามันด่างทุกใบจริงๆครับน่าจะเป็นมิโดริหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องรอดูตอนโต แล้วแยกชำออกมาอย่างเงี้ยโตไวนะครับเนี่ยถือว่าโตไวมาก เขามีมาแล้ว5ใบนะครับตอนนี้ทิ้งไปแล้ว2อันนี้ก็แทงขึ้นมาใหม่ ก็ตอนนี้เลมอนไลน์น้องล่าก็ให้ลูกแล้วนะครับเลมอนไลน์ นี่ ส่วนนี้เป็นเมจิกกลายนะครับ ก็แทงไหลให้แล้วนะครับ กระถางเล็กนิดเดียวไม่กล้าเปลี่ยนเพราะว่าเขาเพิ่งแทงไหลก็เลยเลี้ยงอย่างนี้ไปก่อน ทำไมถึงว่าเป็นแบ็กเมจิกกลายนะครับนี่ ลำต้นเขาจะด่างชัดเจนนะครับจะมีด่างลงก้าน สีแบบนี้เลย เมจิกธรรมดากับเมจิกกลายคนละอย่างนะครับ เมจิกธรรมดาก้านจะไม่ด่าง เป็นเส้นนะครับ แล้วก็ต้นนี้ครับ เลมอนไลน์ก็ ให้ไหลแล้วนะครับนี่หนึ่งไหล เลี้ยงน้ำครึ่งหนึ่งเลี้ยงดินครึ่งหนึ่ง คือใส่ดินเต็มแต่ใส่น้ำใต้ตูดเลี้ยงไว้นะครับครึ่งหนึ่ง ก็มีหลายตัวนะครับตอนนี้ที่ น่าสะสมน่าเก็บนะครับเพราะว่าราคา กำลังดีเลยราคาที่จับต้องได้ ดูโมจิโต้นะครับได้มาสองใบ แต่ว่า เลี้ยงไปได้ประมาณเดือนหนึ่งเขาแทงใบแบบ แทงใบถี่มาก อาทิตย์ละใบอ่ะครบเดือนพอดีได้ใบใหม่มา4 ใบ นี่ แล้ว หน้าโหดๆดุๆทั้งนั้นเลย ก็แต่ตอนนี้ก็ลุ้นให้มีหน่อให้นะครับ เขาบอกว่าโมจิโต้เลี้ยงยากนะครับแต่น้องล่าคิดว่าสำหรับน้องล่าไม่ยากนะครับรากเขายังไม่ทะลุกระถางด้วยรากเขายัง มาแค่หน่อยเดียวเอง น้องล่าก็ใส่ไปทั้งดินที่ว่าคนขายเขาให้มาใส่ไปแบบนั้นเลย ไม่ได้แยกดินออก มันก็เลยทำให้ต้นไม้ไม่กระทบกระเทือนรากหรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้มันก็เลยเจริญเติบโตดีนะครับ อาทิตย์ละใบอ่ะ รับมา1 เดือนครบ1 เดือนก็ มี4 ใบสวย ตอนนี้6 ใบยังไม่ได้ตัดทิ้งนะครับเพราะว่า ให้เขาทิ้งใบเอง คือยังเสียดายอยู่ไม่รู้ว่าเสียดายทำไมเพราะว่าใบมันเหี่ยวแล้ว ก็ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่6 ใบนะครับกะว่าจะให้ทิ้งใบเองยังไม่ตัด อันนี้ก็เป็นโซนของพี่ชายนะครับ พี่ชายน้องล่า พี่ชายน้องล่าโชคดีมากนะครับที่ได้ บอนนาญี่ปุ่นมา มีไหลพร้อมนะครับ2 ต้น ตอนนั้นไหลแทงแล้วไหลสวยมาก ไหลออกมาสวยมากนี่อันนี้คือลูกของเขา นี่ ของพี่ชายโตของน้องลานะครับ ของน้องลาแคละเพราะว่าน้องลาเปลี่ยนดินไป2รอบแล้ว รอบแรกก็ ใส่น้ำใส่ดินนี่แหละเลี้ยงธรรมดาเนี่ย แต่เอาดินดำใส่ต้นไม้ก็เลยเหมือนกับชะงักไม่โต แต่ของพี่ชายเนี่ยใช้ดินเดิมแล้วก็เอาดินเหนียวใส่ คือแทงไหลไวมาก อันนี้คือไหล ใบไหลลูกเขานะครับนี่ ใบสวยๆ บอนนาญี่ปุ่น ต้นแม่ไม่โตเท่าไหร่แต่ว่ามีลูกเร็วมาก แล้วก็พี่ชายเขาแยกออกมาแล้วนะครับ เขาได้ไหลมา2ไหล ต้นลูกนะครับ นี่เขาแยกออกมาใส่อันนี้1ต้นนะครับ อันนี้เป็นต้นลูกนะครับ โตเท่าต้นแม่แล้วอะ แล้วก็แทงใบใหม่มาเนี่ย กำลังจะให้ไหลแล้วนะครับ เพราะว่าวันนั้นตัด พี่ชายเป็นคนตัดนะครับ ช่วยกันดู ดึงขึ้นมาเนี่ย มีสามข้อไหลนะครับ อยู่ในต้นนี้นะครับ ต้นแค่นี้นะครับเนี่ย ต้นยังไม่โตเท่าไหร่แต่ว่าให้ลูกเร็วมากบอนนาญี่ปุ่น อันนี้เป็นโซนของพี่ชาย อันนี้เป็นโซนของพี่ชายนะครับ สารพัดบอน อันนี้เป็นเรดอาย เรดอายได้มา150 บาท ต้นนิดเดียว ให้ใบมาแล้ว5ใบตัดทิ้งไป2อันนี้เป็นเลมอน เป็น coffee นี่เมจิกกลายนะครับ เมจิกกลาย เมจิกกลายของพี่ชาย ที่แรกสั่งมาเองแหละ พี่ชายอยากได้ก็เลย ให้พี่ชายไปต้นนี้ ด่างสวยมาก กลายได้สวยจริงๆครับ ถ้าโดนแดดเต็มๆเนี่ยจะสีออกสีจะเข้มกว่านี้นะครับ นี่มันอยู่ในร่ม มันก็ได้แดดเป็นบางเวลานะครับ นี่ เมจิกกลาย ลำต้นเมจิกกลายมันก็จะลายเหมือนใบนะ ลายเป็นเส้นเป็นเส้น ถ้าเมจิกธรรมดาก็จะสีกลมกลืนไปกับ สีเดียวกันเลย ไม่มีก้านลายแบบนี้ครับ ใครที่ซื้อเมจิกกลายก็ ดูต้นดูก้านเนี่ยครับ ถ้าเป็นเมจิกกลายมันก็จะลายแบบนี้ครับ ลายสลับดำสลับเขียว ถ้าเป็น เมจิกธรรมดานะครับ สีมันจะไม่มี ลายนะมันก็จะกลืนไปเลย เป็นสีเดียวกันไปเลย มันจะไม่สลับกันนะครับ อันนี้ก็เป็น coral นะครับ black coral ของน้องล่า ได้มาในราคาที่สูงเหมือนกันนะครับ ต้นติดเดียวนะครับนิดเดียวจริงๆอ่ะ ขายน้องล่า1,800น้องล่าความอยากได้ก็เลย1,800เอาก็เอาวะ เพราะว่าเราอยากได้อ่ะ ครับก็วันนี้นะครับพามาชม โคโลคาเซียที่น้องล่าสะสมไว้นะครับ ก็ได้มาตอนที่ราคาแพงนะครับราคาสูง ก็ นึกเสียดาย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า ตัวใหม่ๆที่เรายังไม่มีตอนนี้ราคาจับต้องได้แน่นอน เราก็ต้องหาเงินเก็บเอา หาเงินซื้อเอา ซื้อไว้ เลี้ยงเพราะว่าเราชอบ อย่าเพิ่งไป วิตกกังวลกับ ราคาของมันนะครับ ใครที่ซื้อมาแล้วแบบโอ้ราคาตก จะซื้อมาทำอะไรถ้าเรารักนะครับเรารักที่จะเลี้ยงต้นไม้พวกนี้นะครับเราอย่าไปสนใจราคาครับ ต่อให้ราคาเหลือต้นละ100 200ถ้ามีคนซื้อเราก็ขายได้มันก็สร้างรายได้ให้กับเรานะครับ เราอย่าไปซีเรียสเรื่องราคาที่จะขายออกนะครับ ต่อให้ราคามันถูกแค่ไหนนะครับ ถ้าไม่มีคนซื้อมันก็จบ แต่ถ้าราคาถูกและยังมีคนเล่นคนซื้อ มันก็เราก็ขายได้ ก็ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับตัวเราเองนะครับ อันนี้ก็ ไปหาเก็บสะสมกันนะครับเพราะว่าราคาจับต้องได้แล้วนะครับแทบทุกตัวนะครับตัวที่อยู่บนยานนะครับตอนนี้ก็ตกยานเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นฟาโร ไม่ว่าจะเป็น black coral นะครับหรือทุกตัวโคโลคาเซียทุกตัวตอนนี้ราคาเริ่ม drop ลงแล้วนะครับก็สามารถเก็บกันได้นะครับ อย่างฟาโรเนี่ยยิ่ง ข้อไหลแต่ก่อน อยู่ที่3,000 ถึง 4,000 5,000 6,000ครับตอนที่แบบ top top มากๆที่ขึ้นยานสูงๆลิบหลิ่ว ตอนนี้ร่วงลงดินแบบ ไม่ต้องคิดชีวิตเลยตกลงมาตายแบบตกยานตายเลยดีกว่า เหลือข้อละ200คิดดู แต่ถ้า ใครที่จะสะสมก็เก็บสะสมได้นะครับ ต่อไปราคาอาจจะขึ้นก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ ครับก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ รับชมคลิปของช่องยิ้มสดใสนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะมาบอกวิธีนะครับ ทำยังไง จะฟื้นฟูต้นไม้รากเน่าของเราได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาบอกนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ